ครับจักรยานไฟฟ้าคันนี้ลูกค้าเอาไปซ่อมที่อื่นมาแล้วนะครับ ก็ยกมาที่ผมต่อไป คันนี้แบตเตอรี่ก็ยังโอเคเช็คแล้วยังปกติ แต่สายไฟต่างๆค่อนข้างจะ เละอยู่นะครับ ก็ต้องทำการไล่เช็ค ใหม่นะครับ กล่องควบคุมก็ปกติ พบว่ามีฟิวส์ขาดนะครับ เพราะว่าใส่ฟิวส์มา น้อยไปตามสเปคนะครับ ปกติต้องใช้ 30 แอมป์นะครับ จุดต่อสายต่างๆ ก็ค่อนข้างจะเละ แล้วก็มีสายไหม้มาด้วยนะครับ ก็ต้องไล่เช็คกันไป จุดเชื่อมจุดต่อสายต่างๆ ต้องทำให้เรียบร้อยกว่านี้ครับผม สาเหตุของคันนี้คือไม่ทำงาน ก็เช็คแล้วพบว่ามอเตอร์ไม่หมุน จึงต้องทำการแกะออกมานะครับ ก็เช็คว่าน้ำมันเข้าไปได้นะครับ ก็ต้องดูว่า เข้าไปทางไหนจะได้ป้องกัน เซ็นเซอร์เสียนะครับ เช็คแล้วเซ็นเซอร์เสีย ทำการเปลี่ยน Hall sensor แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็อุดรู ด้วยซิลิโคนนะครับ ตรงน้ำที่จะเข้ามา ก็ใช้งานได้ครับ ส่วนคันอื่นๆก็มีตามมานะครับ อีก 2-3 คัน ส่วนใหญ่ก็แบตเตอรี่เสื่อมครับ แล้วก็ เก็บสายไล่สายให้ถูกต้องไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นงานเบาๆของวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ